จะถามว่าไปตรวจที่เปาโลมาผลเป็นไงบ้างคะ
เอ๊ะบอกหรือยัง
ที่ส่งผลมาให้ดูมัน 7 กรกฎาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่แค่นั้น
ค่า SGPT ลดเหลือ
ก็
39
ใช่ค่ะเขาตรวจแค่นั้น
ใช่ส่งมาให้ดูมีแค่นี้
ตรวจแค่นี้
ก็กินผลิตภัณฑ์ของ Superlife 3 ตัวเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
กินอะไรบ้างคะน้องโอ
กิน STC 30แล้วก็ SIC แล้วก็ SCC Plus ค่ะ
ค่ะ ก็กินมาก็น่าจะชน 1 ปีพอดี พอเริ่มกินก็กรกฎาใช่ไหมคะ
ใช่ STC 30ชน1ปีพอดี
ใช่ แล้วผลลัพธ์เป็นไงบ้างน้องโอ จากที่กิน 1 ปีค่าตับลดลงเหลือ
ถ้าตับลดลงเป็นปกติตอนนี้39ค่ะ
39 ค่ะ แล้วอย่างอื่นล่ะคะ
อย่างอื่นก็คือกินไป3เดือนแล้วประจำเดือนมาค่ะพอหมดประจำเดือนก็ไปตรวจเขาเรียกอะไรไปตรวจภายในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือก่อนหน้านี้ก็นานสักปีหนึ่งแหละพี่คือตรวจภายในก็คุณหมอเขาก็บอกว่าคือที่มดลูกเราอ่ะมันจะมีแบบมีพังผืดมีอะไรเยอะอ่ะแล้วก็มีก้อนเนื้อในมดลูกใช่แล้วก็ที่หลังจากประจำเดือนมาหลังจากกิน STC นะคะ
ค่ะ
ก็ไปตรวจภายในคุณหมอก็บอกว่ามดลูกสะอาดไม่มีพังผืดไม่มีอะไรแล้วก้อนเนื้อก็ไม่มี
เหมือนก่อนหน้านี้น้องโอบอกว่ามีซีสต์อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่มีก้อนก้อนซีสต์เล็กๆ3ก้อนนะคะ
ค่ะ
ก็ไปตรวจหลังจากที่ทานไปได้3เดือนอะ 3-4 เดือนนี้แหละเพราะว่าประจำเดือนมาตอนเดือนที่3
ค่ะ
ก็ไม่เจออะไรแล้วอะค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของแผลเป็นผ่าตัดมาทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ
แผลเป็นผ่าตัดประมาณ10หรือ11ครั้งเนี่ยแหละค่ะก็แผลเป็นบางอันคือที่เคยเห็นมีแผลเป็นก็หาไม่เจอแล้วอะค่ะแต่ส่วนที่เป็นแผลเป็นอันใหญ่ๆที่เป็นผ่าตัดใหญ่อะก็จางลงไอ้ที่นูนๆอะมันนูนมันเรียบขึ้นมันเรียบขึ้นค่ะ
แล้วก็ดูเหมือนลีน
ลี
กว่าเดิม
ลีนลีนกว่าเดิมเยอะหลายคนทักเลยค่ะแล้วก็ผิวดีขึ้นหน้าใสขึ้น